เอ้าไม่ได้เล่นเดี๋ยวละ
ไปเกิดกับที่ใหม่แล้ว
Approve I don't know approve
เป็นผู้หญิงใช้ดาบใหญ่
ไม่ได้เสิร์ชเหรอ ผู้หญิงเองละ
มีผู้ชายเล่นเยอะแยะ
หลงหลงป่าหลงหลง หลงป่าหลงหลงป่าหลง หลงป่าหลง
เรื่อย
หลงป่าหลงหลงป่าหลง ยังไงยังไง ยังไง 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 ยังไง
ทำอะไรตัว quest ไม่ผ่านวะ
ๆไก่
หนาพ้อง
บิ๊กแคทไก่
มีกังกู
เบสไปหนึ่งก่อนที่บอลก่อนที่บอลทางชิบูย่าจะจะโดนลาปังเข้าเข้าโรงเหรอวะ
ใช่
เข้าเข้าแล้วเหรอ
ยังไม่เข้าอ่ะ
ไม่เหรอ
เข้าแล้วเหรอ
เข้าในวันที่สิบไม่รู้
เราดู spoil แล้วกัน
หนังกากก็เหรอวะยังไม่ไม่ไม่เห็นขึ้นบอกเลยว่าจะเข้าโรงเลย
สาวๆฟรีกันใหญ่นาวยา
ไอ้เหี้ยโกโจแม่งถูกมันอีกอยู่ เขาไม่ได้อยู่ตัด
เขาไปดูนาวยากัน
ไม่กินเอายาวอ่ะ
ไอหัวไอหัวหัวเหลืองอ่ะ
ใครวะ
โอยะโอยะโอยะ
นาวยาไงเซนอินนาโงยะ ที่มันที่มันสู้กับยูกิแล้วก็ยูตะ
อุ้ยโดนแล้วโหไม่น่าเล่นเลยอ่ะ
เวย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 
ไอ ไอคาแรคเตอร์ไม่ตามไปทัน
ไซที่อะไรทับจะตาย
ป้อม เป็นทับบ้านทับป้อมแต่ ไม่รู้ไม่ได้ไม่รู้
เวยเยียเวยโกโจ
โกโจเมือง
โกโจแม่งก็แพ้โกคูอยู่ดีแล้ววะ
โกคูก็แพ้ไซตามะอยู่ดีวะ
อุ้ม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 